ขอเริ่มใหม่แบบช้าๆกับความรักครั้งนี้ และด้วยใจที่มีเพียงเธอเท่านั้น อาจเหนื่อยกับความรักทุกสุขในชีวิตที่ผ่านแต่ยังดีที่เธอยอมอยู่กับฉัน
นี่ไงแล้วซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะฮะจากโทนี่ผีครับเริ่มใหม่นั่นเองครับโอ้โหดูจาก
ครับ
teaser แล้วสาวๆเพียบเลยทีเดียว
เป็นการใช้เป็น MV ที่ใช้สาวๆเปลืองมากจริงๆผมอยากจะมี
นะฮะแล้วก็
MV อย่างนี้บ้างจังเลย
ลองคุยกับทางค่ายดูแล้วกันนะครับ
นะฮะ <laughs> ตอนเล่นครับ
ครับผมแล้วก็นักดนตรีข้างหลังนี่เกรียนสุดๆเลยเดียว
วันพุธนี้ ใช่วันพุธนี้นะครับจะได้ดูกันแน่นอนครับกับ
ครับผม
MV เต็มๆเพลงนี้นะครับเริ่มใหม่ของโทนี่ผีครับผม
ใช่แล้วครับ ส่วนตอนนี้นะฮะช่วงสุดท้ายครับมาดู SMS กันหน่อยละกันนะฮะกับ
ครับ
topic ที่ว่าคุณอยากให้ศิลปินคนไหนเนี่ยกลับมา reunion กันอีกครั้งนะครับของรางวัลเป็นนี่
ครับผม
DVD 6213นี่นะครับก็
ครับผม
มีเพิ่มเติมมาอยากให้วงเฉลียงกลับมา reunion อีกครั้งโหเฉลียงนี่ก็เพลงเพราะเพียบเลย
โอ้ ใช่ใช่ครับ
ผมยังชอบถึงทุกวันนี้เลยอย่างเพลงอะไรอะเพลงนายไข่เจียวเคยฟังไหม
ฮะ
เพราะมากนะ
จริงเหรอ
เป็นเพลงที่พูดถึงเรื่องของการทอดไข่อะ
ร้องยังไงอ่ะ จริงเหรอฮะ
ใช่แต่ว่า
นี่เขาแต่งเพลงได้ด้วยเหรอฮะเพลงอย่างนี้
นี่เป็นรุ่นครูเลยฮะแล้วฟังแล้วเพลินมาก
ครับ
เป็นแบบร้องแบบอารมณ์ a cappella ด้วย
น่าสนใจครับ
นะฮะแล้วก็อันนี้ครับอยากให้ XYZ กลับมา reunion อีกเพราะเพลงเพราะมากนี่นะครับ
อ๋อ อันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกัน
ตอนนี้เพลงของ XYZ ก็ถูกเอามาทำใหม่หนึ่งเพลงที่กำลังดังอยู่ตอนนี้แอบเจ็บนะที่พี่พิจิกาทำนั่นเองครับข้อความนี้โดนทีมงานเราสุดๆนะครับเพราะฉะนั้นข้อความนี้ได้ไปเลยอยากให้
ครับ อ่า
XYZ กลับมา reunion นะครับเย่
เย้
ยินดีด้วยครับ
ก็มอบเลยครับกับ CD นะครับ
ใช่แล้ว
DVD นะครับของ2013นะครับ
ครับผมนะฮะแล้วก็ยังไงวันนี้ต้องขอบคุณมากๆด้วยนะฮะสำหรับเสื้อผ้าคอตตอนออนนะครับแล้วก็วันพรุ่งนี้ฝากไว้ด้วยนี่โทนี่และดัสจะเข้ามาพูดคุยกันนั่นเองครับแล้วก็
ครับ ถูกต้องครับ แต่ว่าเรายังมีเฉลย MV โหวตด้วยนี่
ถูกต้องมาสรุปทิ้งท้ายกันในวันนี้ครับสรุปผล MV Vote นะฮะเพลงที่ชนะเลิศคือ
นะครับ ถูกต้อง เพลงโอ้โหไม่น่าเชื่อนะครับว่าคะแนนนำสุดท้ายก็นำจนจบเลยทีเดียวนะครับ <laughs> กับเพลงของน้องปันปันนั่นเองนะครับผม
MV3 ครับเพลงค้นหาครับวันนี้ลากันด้วยเพลงนี้เลยโตโต้แล้วก็รุจเนี่ยนะฮะก่อนจะลากันไปนะครับอีกนิดนึงแถมให้นะฮะต้องขอขอบคุณมากๆด้วยอีกครั้ง
ครับผม ครับ
นะฮะสำหรับซุปเปอร์กาแฟครับแจกทองทุกวันแจกหนักทุกเดือนแจกสนั่นสิ้นปีนั่นเองครับ
ครับผม yes
ขอบคุณมากครับนะฮะแล้วก็วันนี้ลากันด้วยเพลงนี้เลยค้นหาจากปันปันไปแล้วสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ